สวัสดีครับ ผมวิวจากช่องวิว Channel นะครับ วันนี้เราก็อยู่กันในเกม Ni no Kuni Cross Worlds นะครับผม ซึ่งวันนี้ผมจะมาแนะนำเกี่ยวกับการทำเพชร 6 ดาวนะครับผมว่าแต่ละส่วนควรใส่อะไรบ้าง ประมาณไหนแล้วก็หาจากไหนกันได้บ้างนะครับเดี๋ยวเราไปรับชมกันได้เลยนะครับผม Inblack Termgame ถูกทะลุมิติบริการเติมเกมครบวงจร แพ็กเกจสุดคุ้มกับเกม Ni no Kuni Cross World ลดสูงสุด 30% ทุกรายการ ไม่ว่าจะซื้อแพ็คหรือซื้อเพชรถูกที่สุดในทุกมิติ อยากเติมเกมคลิกลิงก์ข้างใต้ล่างคลิปแล้วทัก inbox ได้เลยครับ โอเคนะครับผมก็เรื่องเพชรทุกคนก็น่าจะเคยเห็นกันมาบ้างแล้วเนาะว่าเพชรเนี่ยมันจะมีทั้งหลายแบบเลยทั้งแบบบวกลบบวกป้องกันบวกอะไรก็แล้วแต่นะครับผมซึ่งมันก็มีหลายชนิดมากนะครับผมซึ่งวันนี้ผมจะมาแนะนำว่าเอ้ยในแต่ละส่วนเนี่ยมันควรจะใส่อะไรยังไงกันบ้างนะครับผมแล้วก็ gem เนี่ยจะหาจากไหนได้บ้างนะครับเดี๋ยวเราจะค่อยๆไล่ไปดูทีละส่วนเลยเนาะเริ่มต้น เราจะแบ่งกันอย่างนี้ก่อนก็คือ gem จะแบ่งเป็น2ประเภท1ก็คือประเภทที่เป็นบวกพลังป้องกันแล้วก็ประเภทที่2คือบวกพลังโจมตีนะครับผมซึ่งในหมวดของพลังป้องกันเนี่ยคิดง่ายๆนะมันจะอยู่ทางด้านฝั่งซ้ายที่ผมติ๊กอยู่เนี่ยทางด้านฝั่งซ้ายประดับแล้วก็ฝั่งหัวแล้วก็มือเนี่ยจะเป็น gem ที่บวกในส่วนของพลังป้องกันนะครับผมส่วนฝั่งขวาเนี่ย จะแนะนำว่าส่วนใหญ่จะเป็น gem ที่บวกหรือช่วยเสริมในด้านของการโจมตีแล้วนะครับผมจะแบ่งอย่างนี้ง่ายๆเป็น2ประเภทก่อนเนาะส่วนในเรื่องของ gem แต่ละประเภทเนี่ยหลักๆเราจะแบ่งเป็น4ประเภทก่อนแล้วกันนะครับก็คือส่วนอาวุธส่วนชุดซึ่งชุดเนี่ยจะแบ่งเป็น2ส่วนนะครับก็คือเสื้อกับรองเท้านะครับแล้วก็ส่วนของประดับ3ชิ้นแล้วก็ส่วนหัวกับถุงมือแบ่งเป็นทั้งหมด4ส่วนนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูทีละส่วนกันเนาะซึ่งหลักๆแล้วอ่ะผมจะบอกอะไรให้ว่า ในส่วนอาวุธอ่ะที่เราเห็นส่วนใหญ่มันจะมีพลังโจมตีกับแม่นยำถูกไหมแล้วก็พลังโจมตีกับ critical เดี๋ยวผมลองหาก่อนว่ามีอันไหนที่ใส่ critical ไหม โอเคครับก็อันนี้ก็เป็นในส่วนของพลังโจมตีกับ critical นะครับผมก็อย่างที่เห็นว่ามันจะมีพลังโจมตีที่เหมือนกันแต่มันจะแตกต่างในเรื่องของแม่นยำแล้วก็ critical เนาะซึ่ง ถามว่าในท้าย end game จริงๆอ่ะเราควรจะใส่อะไรอันนี้คือแน่ชัดอยู่แล้วว่าเราควรที่จะใส่เป็นพลังโจมตีบวก critical นะครับผม ซึ่งทำไมถึงพลังโจมตีบวกคีเพราะหลังๆอ่ะเมื่อเลเวลเราสูงขึ้นอะไรสูงขึ้นแล้วเราไปตีมอนที่เลเวลต่ำกว่าหรือใกล้เคียงกันมันจะตีโดนแต่กรณีที่เราจะใส่แม่นยำ มันมีแค่ไม่กี่อย่างก็คือ1เราอาจจะ เลเวลไม่ถึงในช่วงจุดนั้นๆที่ทำให้เราตีโดน 100% นะครับผมก็อาจจะต้องมาใส่พวกเพชรที่บวกความแม่นยำนะครับผมซึ่งถามว่าตัวผมตอนนี้ผมใส่อะไรผมไม่ได้ใส่ critical นะผมต้องบอกก่อนตอนนี้ผมใส่เป็นแม่นยำแต่อนาคต จะใส่เป็น critical ทั้งหมดในส่วนของอาวุธนะครับผมอาวุธเนี่ยอย่างที่เรารู้กันมี5ธาตุใช่ป่ะก็ใส่ไปเลย5ธาตุก็ได้หรือจะใส่ผสมยังไงก็ได้นะครับอยู่ที่สะดวกเลยส่วนถัดมาส่วนตรงเสื้อเกราะเนี่ยอย่างที่เราเห็นกันมันจะเป็น HP กับ Critical แล้วก็ HP กับแม่นยำถูกไหมเอ่ยแต่ในส่วนตรงชุดแล้วก็รองเท้าเนี่ยมันจะใส่ gem เหมือนกันนะผมจะแนะนำว่าเราควรที่จะใส่ เป็นในส่วนของ HP กับ Critical มากกว่า คือผมไปดูของคนที่เขาเล่นเซิร์ฟเกาหลีมา เขาก็ใส่อย่างนี้กัน คือถามว่าแม่นยำมันมีไหมมันมีนะ มันมีในกรณีที่แบบว่า เอ้ย เราลงพวกหุบเขาลาวาอะไรพวกนี้เราเจอแบบว่าพวกที่แม่งแบบใส่แบบ full set หลบ full หินหลบอะไรพวกนี้มา มันก็อาจจะมีปัญหาในเรื่องของการที่ว่าเราโจมตีไม่โดน อันนี้ก็มีผลเนาะ แต่อยู่ที่ว่าเราชอบอะไรมากกว่า แต่ส่วนตัวผมมองว่าเราอะ ผู้เล่นธรรมดาทั่วไปเราไปไล่ตีคนน้อยกว่าไล่ตีมอนอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นถ้าเราจะเอาเก็บเลเวลกับมอนหรือฟาร์มให้มันมีประสิทธิภาพที่สุด ก็อาจจะต้องใช้ Critical นะครับผม ก็อย่าลืมนะ Critical ใส่ได้ 2 ส่วนก็คือ ส่วนเสื้อแล้วก็รองเท้านะครับผม ส่วนจำนวนเม็ดที่ทำเนี่ยผมแนะนำว่าทำมา 2 เม็ดเผื่อทิ้งไว้เลยเนาะ เป็นเลเวล 5 ที่ 6 ดาวทั้ง 2 อันเลยนะครับผม ก็รวมๆแล้ว ทั้งเสื้อกับรองเท้าก็ใช้ทั้งหมด 4 เม็ดนะครับผม ก็ ว่างก็ไปทำกันเนาะ ส่วนถัดมาในส่วนของประดับ ส่วนประดับเนี่ย อย่างที่เราเห็นกันมันก็จะใช้เป็นหิน cover นะครับผม ซึ่งที่นิยมเลยเนี่ยก็เป็น HP กับหลบนะครับ ก็ถ้าใครหาได้ 6 เม็ดก็หาเลยเนาะ เพราะมันต้องใส่ส่วนละ 2 เม็ดอยู่แล้ว ยิ่งการที่เราแบบอัพดาวเพิ่มขึ้นเนี่ยเป็น 4 ดาว 5 ดาว 6 ดาว ก็ยิ่งใส่จำนวนเพชรได้เยอะขึ้นนะครับ แต่เบื้องต้นมันจะใส่ได้แค่ 2 เม็ดนะครับ ในส่วนของ หิน cover หลบหลีกนะครับผม ส่วนสุดท้ายเนี่ยมันจะเป็นส่วน <coughs> ที่มันต้อง 6 ดาวถึงจะปลดนะครับผม ซึ่งประดับ 6 ดาวปลดเนี่ยมันใช้ทรัพยากรเยอะอยู่ ตอนนี้ผมก็ยังไม่ถึงจุดตรงนั้นนะ ก็เลยยังไม่สามารถมาอธิบายเพิ่มเติมได้นะครับ ส่วนถัดมาส่วนหัวกับถุงมือเนี่ย เราจะใส่เป็น hard หลบหลีกนะครับผม ก็คุณสมบัติของ เพชร hard หลบหลีกเนี่ยก็จะคือบวกพลังป้องกันแล้วก็หลบหลีกนะครับผม ซึ่งก็ใส่อย่างที่บอกใส่อย่างละ 2 เม็ดนะ ก็รวมเป็น 4 เม็ดนะครับผม ส่วนถัดมาเลยเรื่องเพชรทุกคนน่าจะเข้าใจแล้วว่าเฮ้ยเราต้องใส่อะไรประมาณไหนเนาะ ส่วนถัดมาที่สำคัญคือเฮ้ยแล้วเพชรตรงเนี้ยเราจะฟาร์มได้จากไหนได้บ้าง ที่ฟาร์มได้เยอะแล้วก็คุ้มเดี๋ยวผมจะพามาดูตรงนี้เนาะ ในส่วนของการฟาร์มเพชรหลักๆ ผมจะเน้นไปที่ Chaos Field เนาะ ให้เราไปที่ Chaos Field อันแรกนะครับผมเริ่มต้นเพชรจะ drop ที่ชั้น2 monster ตัวแรกที่จะ drop ก็คือตัวนี้นะครับวอร์โดระดับสูงซึ่งเป็นวอร์โดนธาตุน้ำเนาะซึ่งเลเวล40 ไม่ยากเลเวล40 เดี๋ยวนี้เคลียร์กันง่ายมากแล้วนะครับผมเราต้องใช้ทั้งหมด 4 อันนะครับผมซึ่งเพชรประเภท hard เนี่ยในการตีวอร์โดนผมแนะนำว่าใครเลเวลถึงอย่าเพิ่งไปซีเรียสในเรื่องของแบบเฮ้ยเราต้องตีเอาพวกยาขัดธาตุอะไรพวกนี้ก่อนไม่ต้องนะไม่ต้องไปซีเรียสเลยเราเล่นตัวรองเป้าหมายของเราคือเราพยายามทำเพชรให้ได้6 ดาว นะครับผมอย่างต่ำชิ้นละ 2 อันนะครับเพราะฉะนั้นสแปมตีตัวนี้ไปเลยเก็บเวลตัวนี้ไปเลยนะครับปล่อยฟาร์มตัวนี้ไปเลยเนาะคือเรื่องการทำเพชรผมจะบอกว่าเฮ้ยมันสำคัญมากนะมันต้องทำ อันนี้ก็เป็นตัวแรกนะครับที่แนะนำส่วนตัวถัดมาที่แนะนำก็คือตัววอร์โดนธาตุไฟเนาะวอร์โดนธาตุไฟ มันจะ drop หินประเภทHP Critical ซึ่งเป็นส่วนเสื้อกับรองเท้านะครับ อันนี้ก็หาได้เนาะตัวนี้ แล้วก็ตัวที่เป็นไฮไลท์ที่ผมแนะนำที่สุดเลยอ่ะ <coughs> มันคือตัวที่เลเวล 48 ซึ่งเป็นธาตุไม้ตรงนี้นะ เราอาจจะเห็นว่าไอตัวเนี่ย Mossy Monument ตัวนี้ไม่ค่อย drop เท่าไหร่ ให้เรามาดูที่ตัว Scale Knight ตัว Scale Knight เนี่ยมันจะเป็นมอนธาตุไม้เลเวล 48 ซึ่งใน 1 กองถ้าจำไม่ผิด Scale Knight จะมีประมาณ 4-5 ตัว ไม่แน่ใจว่า 4 หรือ 5 ตัวเนาะ แต่สิ่งที่มัน drop อ่ะมันคือหิน cover นะครับผม cover ที่เราต้องใช้ก็คือ HP กับหลบเนาะ เพราะฉะนั้นเราฟาร์มอยู่นี้ได้ยาวๆเลย เดี๋ยวมันก็มีคำถามว่า เฮ้ยทำไม หินเราไม่ไปตีชั้น 3 ล่ะ ถูกต้องชั้น 3 ก็มี drop แต่สังเกตดีๆนะชั้น 3 มันจะ drop มอนที่พวกประเภท Night Crawler หรือพวกแมงมุมเท่านั้นนะครับ ซึ่งใน 1 กองแมงมุมจะมีแค่ตัวเดียวถูกไหม แต่ถ้าเราไปชั้น 2 มอนบางตัวที่ drop เพชรมันจะมีถึง 4-5 ตัวใน 1 กอง เพราะฉะนั้นถ้าเทียบระยะเวลาการฟาร์มจริงๆแล้วอ่ะ เราปิดมอนพวกเนี้ยเร็วกว่ามอนขนาดใหญ่ หรือมอนที่มันเป็นจ่าฝูงของในกองนั้นนะตัวหนึ่งได้เร็วกว่าแน่นอน เพราะฉะนั้น แหล่งที่ฟาร์มที่ดีที่สุด ผมจะแนะนำว่าเป็นชั้น 2 นะครับผม ซึ่งมอนชั้น 2 เนี่ยแทบจะทุกตัวเลยมั้ง drop เพชรหมดเลยเนี่ยเลเวล50 ก็ drop เห็นปะเลเวล50 ตัว Scale Knight ตัวนี้ก็ drop นะครับ หรือถ้าแบบอยากจะได้หินอาวุธ ซึ่งหินอาวุธผมมองว่าทุกคนน่าจะต้องใช้เยอะที่สุด ตัวที่ drop หินอาวุธเยอะสุดก็คือตัวนี้นะวอร์โดน drop เป็น Spade นะครับผมเป็นพลังโจมตีบวก critical ซึ่งตอนเนี้ยผมก็ทำตัวรองมาฟาร์มเรียบร้อยแล้วนะครับ ซึ่งถามว่าตัวรองมาฟาร์มเนี่ยถ้าเราไม่ได้ซีเรียสอะไรเลยนะ เราไล่ quest ไปเรื่อยจนถึงประมาณ 40 ก็ได้ แล้วก็ถืออาวุธไฟ 3 ดาวอันนึงนะครับ แล้วเราก็มาฟาร์มตัวนี้ยาวๆได้เลยวอร์โดน Spade นะครับ เพราะแบบมันได้หินอย่างที่เราบอกอะได้หินอาวุธและหินอาวุธอะเราต้องใช้ทุกตัวอยู่แล้วเนาะเราต้องทำเยอะสุดเลยด้วยเผลอๆน่าจะเป็นหิน น่าจะเป็นประเภทอัญมณีหรือ gem เนี่ยเราต้องใช้เยอะสุดเลยนะครับ เพราะงั้นยังไงก็ต้องทำเนาะก็แนะนำประมาณเท่านี้ไว้ก่อนละกัน ส่วนตัวถ้าเราไปชั้น 3 ไว้หรือเราไปชั้นผู้แบบประมาณว่าแบบเลเวลสูงๆเนี่ยอย่างเช่นปัจจุบันมันก็มีอู่ต่อเรือสลัดอากาศเข้ามาแล้วเนาะซึ่งอู่ต่อเรือเนี่ยมันก็มี drop gem นะเว้ยอย่างเช่นไอตัวแรกเนี่ยทินดิว MK2 ตัวนี้ก็ drop แต่อย่าลืมว่าแนวของ อู่ต่อเรือสลัดอากาศเนี่ยแนวมันน้อยมาก แล้ว ใน Chaos Field ของเขตซ่อมบำรุงหรืออู่ต่อเรือเนี่ยมันตีกันได้เว้ยมันตีกันทั้งวันเพราะฉะนั้นมันอาจจะไม่สะดวกในการฟาร์ม แล้วก็ อย่างที่เรารู้กัน ยิ่ง channel น้อยมอนยิ่งน้อย แล้วคือเราปิดมอนยากขึ้นเท่ากับว่าเราฟาร์มได้ช้าลงเพราะฉะนั้นตัวเลือกที่ดีที่สุดในการหา gem ยังไงก็เป็นโบราณสถานนะครับผมก็ฝากไว้ประมาณนี้นะครับก็ถ้าใครชื่นชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วกด Subscribe ให้ช่องผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปเนาะส่วนใครอยากจะพูดคุยหรืออยากจะแนะนำคลิปว่าเฮ้ยผมทำอะไรก็รบกวนคอมเมนต์ในใต้คลิป YouTube ได้เลย หรือทักเข้ามาใน Facebook Fanpage ของผมได้นะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ให้นะครับผมในส่วนของข้อมูลในคลิปนี้กับ gem 6 ดาวก็จบไปแล้วนะครับก็ถ้าใครชื่นชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วกด Subscribe ด้วยเนาะไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับบ๊ายบาย